เมื่อวานพี่ปกมาตรงๆ เลย 15 ค่ะ ใครได้กันมั่ง มา 15 ตรงๆ เมื่อวาน ออก 615 คุณยายให้ 15 ไม่ต้องกลับเลยพี่ปก เดี๋ยววันนี้เราตามกันต่อ วันนี้เราก็ได้ตัวเด่นที่ 12 ได้ 12 ตัวเดิม 12 ตัวเดิมมันจะมาตัวเดิมไหมอะ โอเค เดี๋ยวดู วันนี้เราได้เลขฮานอยปกนะจ๊ะ วันนี้เราได้เลขมา 11 เหมือนเดิมนะ แต่ว่าวันนี้เปลี่ยนเป็น 10 11 14 15 มันชอบมา 14 นะ เมื่อคืนฝันเห็นแมว ฝันว่าอุ้มแมวอีกแล้ว ฝันเห็นอุ้มแมวแล้ว แต่ว่าอันนี้กันนะ ให้กันนะ เพราะว่าเลขประจำวันวันศุกร์ มันชอบมา 16 กับ 13 อันนี้เป็นตัวกันนะ ใครชอบก็เอา ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เป็นตัวกันเฉยๆ นะจ๊ะ ฮานอยปกนะจ๊ะ VIP เมื่อวาน VIP ไม่เข้า เมื่อวาน VIP หลุด ไม่เข้า วันนี้ได้เลขเด่น 36 เลขไม่ตรงกัน วันนี้เลขไม่ตรงกันอีกแล้ว เลขไม่ตรงกันเราก็จะจับคู่ชุดเลย อันนี้ VIP นะจ๊ะ อันนี้ 3 กับ 6 3 กับ 6 จะได้ 3 3 ก็จะได้ 30 34 37 39 มีตัวกันอีกแล้ว หวยออกวันศุกร์ กัน 38 38 กับ 31 นะจ๊ะ อันนี้ถ้ามี 6 ล่ะ 6 มันก็จะได้ 61 61 64 66 69 อ่ะ อันนี้ VIP นะจ๊ะ พารวย ลองดูนะ ใครชอบใครได้ก็ตามเอานะ ค่ะวันศุกร์ 25 เดือน 10 67 25 10 67 คุณยายพารวยนะจ้า